สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการถอดวิทยุของ Ford Focus กันนะครับเริ่มต้นเราก็มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ก่อนนะครับ ไว้ในการเสียบเครื่องตำแหน่งนี้นะครับ จะมีทั้งหมด4ตำแหน่งนะครับให้เราเสียบเครื่อง โดยหันฝั่งด้านที่งอนะครับเข้าหาตัววิทยุนะครับทั้งสองฝั่งนะครับพอเราเสียบครบ4ตำแหน่งนะเราสามารถดึงจอออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการปลดปลั๊กนะครับ ครับเรียบร้อยครับ นี่นะครับการถอดวิทยุของ Ford Focus นะครับ หน้ากากของ Ford Focus นะครับจะมีน็อต ดอกจันนะครับ ถอดน็อตสองตัวนี้เสร็จใช่ไหมแล้วเราทำการงัดบริเวณด้านล่างนี้นะครับ งัดเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเลาะขอบเนี่ยครับแล้วมางัดฝั่งนี้ทีนะ ก็สามารถถอดหน้ากากออกมาได้แล้วนะครับเพื่อทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากดูวิธีการถอดวิทยุของ Ford แล้วใช่ไหมเราก็มาดูว่าหน้าจอที่เราเปลี่ยนใหม่ของจอ Android เป็นไงนะครับดูเลยครับ คันนี้นะครับได้เลือกจอรุ่นสเปค Ram 2 Rom 16 4 Core นะครับจะเป็นจอตรงรุ่นนะจะมาพร้อมกับชุดหน้ากากใหม่นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยเครื่องสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับโดยการเชื่อมต่อ hotspot มือถือของเรานะครับ เวลาเปลี่ยนเพลงนะครับจะใช้คำสั่งเสียงก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้พิมพ์ก็ได้นะคำสั่งเสียงก็คือ กดที่เครื่องหมายค้นหานะครับแล้วก็กดตัวไมค์นะครับเดี๋ยวผม test ได้ดูนะครับ เพลงลูกทุ่ง นะครับนี่คือคำสั่งเสียงนะครับ มาแล้วเราจะฟังอันไหนก็เลือกดูนะครับ
GMM Grammy Point
control พวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นอยู่ที่บริเวณคอรถนะครับสามารถใช้งานได้ครบเหมือนเดิมนะครับตามสเปคเดิมของโรงงานนะครับ โอเคนะครับมาดูที่จอกันต่อนะครับ เราสามารถเลือกจอให้เป็นขนาดใหญ่ได้นะครับ หรือยามค่ำคืนนะครับเราสามารถปิดหน้าจอพักหน้าจอได้นะครับเพื่อไม่ให้แสงรบกวนกับสายตาเรานะครับโดยกดปุ่มปิดหน้าจอนะครับ เสียงจะดังปกตินะแต่หน้าจอจะมืดเพื่อไม่ให้รบกวนสายตานะครับจะเรียกจอกลับมานะครับกดหน้าจอนะครับจะกลับมาทีนึงครับกดย่อนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะไปดูฟังก์ชันอื่นนะครับ FM นะครับ ปัญหาของ Ford ตัวนี้ก็คือสาย FM เนี่ยจะไม่มีแจ็คมาให้นะครับ จะไม่สามารถใส่กับวิทยุต่างๆ ที่เราเปลี่ยนไปใหม่ได้ แต่ทางร้านเรามีแจ็คแปลงนะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อสาย FM นะครับ ทำให้สามารถใช้งาน FM ได้ปกตินะครับ นี่ครับ โอเคครับ เครื่องสามารถเล่น USB ได้ 2 ชุดนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ เราสามารถใส่ USB เพื่อใช้งานเล่น USB ได้นะครับ แล้วก็แผนที่นำทางครับ จะเป็น Google Map นะฮะ นี่ครับ Google Map เราสามารถแบ่งหน้าจอได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเวลาเราจะแบ่งหน้าจอนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี้นะครับให้เรากดนะครับ แล้วก็ทำการแบ่งหน้าจอโดยการกดค้างนะครับ จะมีแถบสีเทาด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ยกไว้ที่แถบสีเทานะครับ แล้วก็ทำการปล่อยครับ อีกหน้าหนึ่งก็เลือกครับว่าจะเอาเลือกแอปไหนนะครับ เราเลือกแอปนี้นะ ก็สามารถดูแผนที่ไปด้วยนะครับ แล้วก็เปิดฟังเพลงไปด้วยได้นะครับ
หัวใจหนูว่างมันโคตรจะว่างพื้นที่
สำหรับรถ Ford Focus นะครับลำโพงเดิมเนี่ยเสียงคุณภาพค่อนข้างดีแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนลำโพงก็ได้นะครับ แค่เปลี่ยนตัวจอ Android ก็เสียงโอเคแล้วนะครับ จอสามารถรองรับกล้องถอยหลังได้นะครับ หากลูกค้าต้องการจะเพิ่มกล้องถอยหลังก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับ Ford Focus สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดตั้งเข้ามาที่ร้านได้นะครับ หรือสงสัยอะไรเพื่อนๆอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมก็ไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ